สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ All Magical of Love นะคะ กับอ้วนวันนี้เราจะมาในหัวข้อ ตอนนี้คุณเป็นคนนอกใจหรือในใจเขานะคะ ไม่ได้ทำนานแล้วเนาะหัวข้อนี้นะคะ มาลุ้นกันนะคะ มาจนถึงตอนนี้นะความรู้สึกของเขาให้คุณได้แค่ไหนนะคะ มี3กองให้เลือกเหมือนเดิม ตั้งจิตอธิษฐานแล้วนึกถึงคนที่คุณอยากรู้อยากถามไพ่แล้วก็เลือกมา1กองไม่เก็บไปคิดมากไม่เครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นไพ่สุ่มมันอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องธรรมชาติของพลังงานรวม รับไปแต่สิ่งดีๆ มันไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวบางครั้งพลังงานมันอาจจะสลับกันคุณสลับเองได้เลย ลัคนาราศีไม่ตรง แต่ว่าถ้าพลังงานตรงก็ดูได้ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กันถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย สวัสดีค่ะกองที่1นะคะกับหัวข้อตอนนี้ คุณคือคนนอกใจหรือในใจเขา นะมาลุ้นกันนะคะ มาจนถึงตอนนี้เนาะความรู้สึกที่เขามีให้คุณเนี่ย มันเป็นยังไงเนาะ <laughs> เอาคุณไปอยู่ในหัวใจหรือยังหรือ อยู่ข้างนอกอยู่ข้างๆอะไรก็ว่าไปนะคะ5ไม้ อัศวินถือถ้วย แล้วก็3ดาบนะคะพลังงานของคุณมีธาตุลมเมถุนตุลกุมธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนแล้วก็ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คุณเกิดวันที่5วันที่3ได้พลังงานของคุณนะคะช่วงนี้นะมีเรื่องกวนใจมีเรื่องให้หงุดหงิดนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีเกณฑ์แบบเลือดตกยางออกจากของมีคมบาด <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะบางคนอาจไปฉีดวัคซีนไหม <laughs> หรืออาจจะมีเกณฑ์อะไรสักอย่างเนี่ยทำกับข้าวอะไรมีดบาดมืออะไรแบบนี้ก็ได้นะประมาณนั้นแหละนะคะช่วงนี้เหนื่อยนะคะ งานเยอะนะบางคนก็อาจจะงานเยอะชีวิตวุ่นวุ่นวายๆนะคะไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองให้กับความรักเลยก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวมันจะดีขึ้นนะคะค่อยเป็นค่อยๆไปอย่าใจร้อนนะคะช่วงนี้สถานการณ์มันก็อาจจะแบบ วุ่นวุ่นวายๆนะคะอาจจะมีได้พักเหนื่อยบ้างแต่ก็กลับมาวุ่นวายอีก <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคือช่วงนี้คนนี้ไม่ค่อยได้พักผ่อนหรอกอาจจะแบบนอนน้อยก็ได้นะลักษณะของคนนอนน้อยนะงานเยอะมีเรื่องให้เครียดมีอะไรให้ต้องแก้ไข มีปัญหาให้ต้องแก้นะคะ เป็นคนเจ้าชู้ดูดีมีเสน่ห์นะ <laughs> ของนี้ไม่ดูดีไม่ก้าวขาออกจากบ้านเลยทีเดียวนะคะข้อเสียของคุณมีแค่อย่างเดียวนะตอนนี้นะคะเท่าที่เราเห็นหลักๆก็คือแบบรับความจริงไม่ค่อยได้ <laughs> นะ ประมาณนั้นแหละนะคะแต่ว่าเป็นคนแบบดูดีนะเป็นคนดูแลตัวเองดีนะคะ ไพ่บอกช่วงนี้อะไรก็แล้วแต่นะช้าไว้แล้วดีนะคะถ้ารีบมันก็จะเสียนั่นแหละนะให้ใจร่มๆไว้นะใจเย็นๆหน่อยไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ชีวิตกองนี้นะคะเป็นคนที่แบบ ยังไปได้เรื่อยๆอยู่นะถ้าเป็นคนโสดก็คือโสดแบบก็ยังไม่ได้ลงหลักปักฐานกับใครก็ยังแบบไปเรื่อยๆอ่ะก็ยังบริหารเสน่ห์อยู่นะก็ยังไม่ปิดตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แหละนะคะมาดูกันเนาะ ว่า ตอนนี้คุณคือคนนอกใจเขาหรือในใจเขา นะบุคคลนั้นเขาเป็นใครนะคะ มาดูพลังงานเขาก่อน5ใบเนาะ10ถ้วย10ดาบ เด็กถือ เหรียญ The Star แล้วก็3ดาบ คนคนนี้นี่นะ ต้องเคยผ่านชีวิตการมีคู่มาก่อนหรืออยู่กันแบบครอบครัวมาก่อนหรือเคยเลิกราหย่าร้างมาก่อน1ครั้งในชีวิตนะคะ จบแบบจบไม่ค่อยดีด้วยนะจบแบบไม่เผาผีเลยทีเดียวนะบางคนแบบจบเพราะเรื่องรักสามเศร้าก็ได้นะคะลักษณะจะประมาณนั้นนะเป็นคนที่อะไรเป็นคนที่นิสัยเหมือนเด็กเลย หรืออาจจะแบบผู้ใหญ่นิสัยเด็กหรืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะดูแลตัวเองดีมากๆเลยนะเป็นคนสวยหล่อดูดีมีเสน่ห์นะคะเป็นคนในฝันของใครหลายๆคนนะเป็นลักษณะแบบตัวท็อปเลยก็ได้นะคะลักษณะแบบไปไหนมาไหนก็มีแต่คนสนใจมีแต่คนให้ความสนใจนะคะ เป็นคนไม่ค่อยกลัวใครกล้าหาญเด็ดเดี่ยวนะใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวถ้ากูไม่ผิด สู้สุดใจเลยทีเดียวคนนี้นี่ไม่ใช่แค่เถียงนะสู้สุดใจเลยทีเดียวนะคะเวลาไปมีปัญหากับใครคนนี้แรงมากเลยนะไม่กลัวใครเลยนะคะถ้ายิงทิ้งได้นี่ยิงทิ้งไปแล้ว <laughs> จริงๆคนนี้โหดนะคนนี้ดุนะทำอะไรไม่ค่อยลังเลคนนี้ไม่ลังเลเลยแหละเท่าที่เราดูไพ่อะเวลาเขาจะตัดสินใจอะไรเขาแบบกล้าหาญเด็ดเดี่ยวมากๆเลยอะไรที่เขาตัดสินใจไปแล้วนะคะที่เขาวางเป้าหมายไปแล้วไม่มีใครที่จะสามารถที่จะไปเปลี่ยนเป้าหมายเขาได้ไปเปลี่ยนความคิดเขาไม่ได้เพราะเขาคิดว่า เพราะว่าเขารู้สึกว่า ความสุขของเขามันเป็นแบบนี้นะคะเป้าหมายของเขามันเป็นแบบนี้ ต้องไปให้ถึง เป้าหมายมันมีไว้ให้พุ่งชนประมาณนั้นนะคะมีคู่หรือไม่มีคู่ก็อยู่ได้กองนี้นะคะไม่ง้อใครด้วย ง้อใครไม่เก่ง ยากมากที่คุณจะเห็นเขาไปง้อใครอ่ะ ยิ่งใหญ่ไฟกระพริบนะข้อดีของเขาเขารักครอบครัวนะคนเนี้ยครอบครัวมาที่หนึ่งอาจจะคุณพ่อคุณแม่นะคะอาจจะลูกเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาเป็นคนรักคนเขาเป็นคนรักครอบครัวสุดๆเลยคือเวลาเขามีครอบครัวเขาจะทำแบบดีที่สุดเลยนะ จะทำหน้าที่เขาให้ดีที่สุดแต่ถ้าหากว่าใครก็แล้วแต่ที่ทรยศหักหลังเขาไม่ว่าจะในความสัมพันธ์ไหนก็แล้วแต่ จบแบบ ตายยังไม่อยากรู้เลยนะจบเลยนะไม่มีการหวนคืนนะสายน้ำไม่ไหลหวนกลับ อย่างนี้เลยนะคนนี้ รักแรงเกลียดแรง มาดูกันนะคะตอนนี้คุณคือคนนอกใจหรือในใจเขา มาดูกันนะคะ5ใบเนาะ สี่ถ้วย Judgment อัศวิน ถือดาบ The Devil The Sun เป็นคน นอกใจหรือในใจเขากองนี้เป็นคนในใจเขา เขาเอาคุณออกจากหัวไปได้เลยนะ ทั้งรักทั้งหลงเลยทีเดียวนะคะ ตอนเจอกันน่ะ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่โสดแน่เลย อะไรอะไรมันก็ไม่เป็นดั่งใจ เขาแปลกใจมากเลยนะ คุณน่ะ ไม่ใช่สเปคเขาเลย สเปคเขาอาจจะแบบ แบบขาวๆนะขาวสวยหมวยตี๋หรืออะไรประมาณเนี้ยนึกออกไหมแต่คุณอาจจะตรงข้ามก็ได้ คือรูปร่างน่ะอาจจะตรงข้ามหรือเขาอาจจะแบบ ชอบคนอ่อนโยนอ่อนหวานนึกออกไหมอาจจะชอบแบบอ่อนโยนอ่อนหวานแต่กลับเจอแบบตรงกันข้ามอาจเจอสายบู แต่ทำไมก็ไม่รู้ทำไมถึงได้รัก กองนี้ไปถึงรักเลยนะ ทั้งรักทั้งหลงนะคะ ไม่ พยายามที่จะแบบตัดแล้วนะแต่ตัดไม่ได้ตัดไม่รู้กี่ร้อยรอบพันรอบแต่ก็ตัดไม่ได้สักทีนะในเมื่อตัดไม่ได้นะคะก็ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองกองนี้นะมีโอกาสที่เขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่กับคุณหรืออาจจะไปเคลียร์ตัวเองก็ได้มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นมันมีอะไรแบบสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามีสถานการณ์หรือเหตุการณ์อะไรที่มันจะเป็นแบบมาเริ่มต้นใหม่นะคะบางทีอาจจะเป็นคนเก่าๆก็ได้ถ้าเป็นคนเก่าๆคนเคยมีประเด็นกันไปบล็อกกันไปจบกันไปนะคะนิ่งๆกันไปเดี๋ยวจะกลับมาคืนดีกันนะคะแล้วคราวนี้จะยิ่งใหญ่ไฟกระพริบกว่าเดิมเนาะมันจะมีความสัมพันธ์ที่เป็นความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนกว่าเดิมนะคะอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้กองนี้นะคะ กำลังหาลู่ทางหาช่องทางถ้าหากว่ามีประเด็นอะไรกันเนาะ ถามว่ารีบไหมไม่ได้รีบขนาดนั้นแต่ก็ยังไม่ได้ยอมแพ้ยังไม่ได้ยกธงขาวนะคะอาจจะไปตั้งหลัก <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะคุณคือคนที่อยู่ในใจเขาเขายังไงเขาก็ตัดคุณไม่ได้คุณกับเขามีบุพเพร่วมกัน เป็นคู่ที่มีบุพเพร่วมกันแต่อาจจะมีกรรมเก่าที่ติดมาทำให้รักนี้มันต้องมีอุปสรรคก่อน มันจะต้องฝ่าฟันนะคะ ต้องฝ่าฟันก่อนเนาะมันถึงจะประสบความสำเร็จกองนี้ยังไงก็ต้องมีประเด็นอยู่แล้วนะคะเท่าที่เราดูไพ่อาจจะมีความไม่เข้าใจกันอาจจะมีอะไรที่มันยังไม่พอดีกันแรกๆก็อาจจะเป็นการปรับตัวนะคะอาจจะเหมือนกับแบบพอห่างๆกันไปพอหายๆกันไปแล้วรู้สึกว่า เพิ่งจะมารู้ตัวว่าความรู้สึกเนี่ยมันเป็นความรักนะคะมันไม่ใช่แค่ความหลง ลักษณะประมาณนี้ก็ได้นะ เป็นคนในใจค่ะ มันเป็นรักแท้มันเป็นรักที่แบบ ที่ยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะตัดได้ นั่นแหละถูกพันธนาการมาระหว่างคุณกับเขาอะไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะคะ ตายแล้วเกิดใหม่ไม่รู้กี่ครั้งนะคะสุดท้ายก็มาเจอกัน มีโอกาสที่จะได้เป็นคู่กันนะคะเป็นคู่กันเป็นคู่บุญเป็นคู่อุปถัมภ์กันแล้วก็ไปถึงคำว่าครอบครัวได้ครอบครัวที่เปิดเผยด้วยนะ คุณไม่ต้องห่วงนะคะแต่ว่าในความสัมพันธ์นี้คุณต้องทำใจนะมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนขี้หึง <laughs> หึงโหดด้วยนะ ขี้หึงขี้หวงนะคะแต่ก็รักแหละถึงได้หึงถึงได้หวงเนี่ยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี่แหละนะมากด้วย ฟาดฟันเลยทีเดียวนะคะไปมีกิ๊กมีชูไม่ได้เลยโน่นไม่ได้นี่ไม่ได้นะคะจะทำอะไรก็ต้องรายงานอยู่ตลอด แม้กระทั่งไปเซเว่นหน้าปากซอยดีไม่ดีก็อาจจะต้องบอกด้วยซ้ำ <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงนะคะรักหรอกถึงได้หึงขนาดนี้เนาะก็อยู่ที่คุณนะคะ เนาะลองดูไปก่อนก็ได้นะหรือถ้ามีประเด็นกันเดี๋ยวเขากลับมาค่ะไม่ต้องห่วงนะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่2นะคะกับหัวข้อตอนนี้คุณคือคนนอกใจ หรือในใจเขานะเป็นคนนอกใจหรือในใจเนาะ มาลุ้นกันนะคะ มาดูพลังงานคุณก่อนวันนี้3ใบ ควีนถือเหรียญ The World แล้วก็1ดาบนะคะพลังงานของคุณนะคะเป็น คนหยิ่งนะเนี่ยกองนี้ค่อนข้างที่จะหยิ่งในศักดิ์ศรีเลยทีเดียวเนาะยอมหักไม่ยอมงอนะคะมีธาตุดินพฤษภกันมังกรคนเกิดวันเสาร์แล้วก็คนเกิดธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะแล้วก็คนเกิดวันที่21วันที่3ได้นะคะพลังงานของคุณมีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะกองนี้ชีวิตดีดีนะอยากไปไหนก็ได้ไปอยากทำอะไรก็ได้ทำนะไม่เกรงใจใครเพราะใครก็บังคับคุณไม่ได้ คุณเป็นคนที่อยู่นอกเหนือการควบคุม เป็นคนรับฟังความคิดเห็นของคนอื่นนะแต่คุณก็จะเป็นคนตัดสินใจเองว่าคุณจะเดินไปซ้ายหรือเดินไปทางขวาไม่มีใครที่จะมาแบบ control คุณได้นะคะเป็นคนใจดีนะคะเป็นคนชอบช่วยเหลือนะเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าตอนนี้คุณจะยังไม่มีแต่เมื่อบั้นปลายชีวิตหรือถ้าคุณอายุเยอะขึ้นนะคะเป็นวัยผู้ใหญ่วัยกลางคนเนาะคุณจะมีพร้อมทุกอย่างมีบ้านมีรถมีที่ดินมีอสังหาริมทรัพย์นะแต่ไพ่เนี่ยถ้าเป็นการดูดวงส่วนตัวนะ เป็นคนที่มีทรัพย์ที่สินที่ดินมรดกมาตั้งแต่เกิด เป็นคนที่แบบคือตอนนี้ชีวิตดีมากเลย ชีวิตไม่ได้ลำบากอะไรสุขสบายดีมากๆเลยนะคะ มีกินมีใช้ไม่ขาดมือนะดูหรูดูแพงกินแต่ของดีๆใช้แต่ของดีๆนะคะมีเงินเก็บ อยากจะไปเที่ยวไหนไม่ว่าในประเทศหรือต่างประเทศนะก็ได้ไปสบายๆเลยโดยที่ไม่ได้เดือดร้อนอะไรอย่างนี้เลยนะถ้าเป็นการดูดวงส่วนตัว นะคะแต่เป็นคนหยิ่งในศักดิ์ศรีมากๆเลยนะศักดิ์ศรีมันค้ำคอ <laughs> กองนี้ศักดิ์ศรีค้ำคอมากๆเลยมีคู่หรือไม่มีคู่ก็อยู่ได้เท่าที่เราดูพลังงานของคุณน่ะเพราะว่าคุณเป็นคนคิดบวกนะคะคุณเป็นคนที่แบบไม่ว่าชีวิตคุณจะเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคุณจะเป็นคนที่ฝ่าฟันมันไปได้แล้วคุณก็จะมองโลกในแง่ดีคุณก็จะมองในแง่ดีว่าอุปสรรคและปัญหานะคะมันทำให้คุณเติบโตขึ้นนะทำให้คุณแบบเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นทำให้คุณเป็นผู้มีประสบการณ์ชีวิตคนเรานะมีขึ้นมันก็ต้องมีลงเป็นเรื่องธรรมชาตินะคุณเป็นคนที่คิดได้แบบนี้ไงคุณก็เลยไม่ค่อยทุกข์ ชีวิตคุณมีความสุขนะด้วยตัวของคุณเองด้วยไม่ใช่เพราะใคร นะคะแล้วก็จะมีทุกอย่างด้วยตัวของคุณเองเนาะหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะด้วยความที่คุณเป็นคนมองโลกในแง่ดีคุณมองนะคะว่าชีวิตมันก็ต้องมีวันพรุ่งนี้เสมอวันนี้แย่พรุ่งนี้มันก็จะต้องดีกว่านี้ ประมาณนั้นคือเป็นคนไม่ท้อถอยอ่ะเป็นคนมีความมุมานะเป็นคนที่มีความพยายามนะคะ เป็นคนแก้ปัญหาไม่ใช่คนหนีปัญหาด้วย เพราะฉะนั้นคุณจะไม่ปล่อยอะไรให้มันคาราคาซังเวลามีอะไรคุณก็จะแก้ตรงนั้นเลยนะคะ หรือให้ปัญหาเนี่ยมันจบได้ ในเร็ววันนะคะเร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้นั่นแหละ ไม่เป็นดินพอกหางหัวกองเนี้ยชีวิตดีดีนะคะดีแล้วค่ะปัญหามันมีไว้ให้แก้นะกองนี้คุณคิดแบบนั้นเพราะฉะนั้นชีวิตของคุณมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรไง เพราะว่ามีปัญหาก็แก้จบแค่นั้นเองนะคะไม่เก็บไว้ มันหนักอกเนาะ ต้องยกออกใช่ไหม มาดูกันนะคะ ตอนนี้คุณคือคนนอกใจหรือในใจเขา มาดูกันคนคนนั้นเขาเป็นใครนะคะมาดูพลังงานของเขาก่อน3ดาบ เด็กถือเหรียญ1ดาบ Judgment 6ถ้วย คนนี้เป็นใคร เป็นคนที่ พูดจาผงผาง หรืออาจจะพูดจาแบบเสียงดังหรือมีอำนาจอะน้ำเสียงของเขามันดูมีอำนาจนะชัดเจนชัดถ้อยชัดคำนะคะ พูดออกไปนี่ใครรับได้ก็รับรับไม่ได้ก็ไม่สนใจ นิสัยคล้ายๆคุณอะเป็นคนดูหยิ่งๆนะรักเกียรติรักศักดิ์ศรีนะคะแต่เป็นคนที่รับความจริงไม่ค่อยได้นะคนเนี้ย ว่าคนอื่นได้แต่คนอื่นว่าตัวเองไม่ค่อยได้นะไอ้คนเนี้ยนะคะนิสัยมันเด็ก อาจจะเป็นผู้ใหญ่นิสัยเด็กหรืออาจจะอายุน้อยกว่าคุณลักษณะมันจะประมาณนั้นนะคะเป็นคนเครียดง่ายนะเป็นคนขี้กังวลนะคะ เป็นคนที่อะไรเป็นคนที่แบบ เขาดูนิ่งไหมบางทีก็ดูนิ่งๆเพราะนิ่งก็นิ่งได้ใจซะเหลือเกินนิ่งก็จะนิ่งนิ่งนิ่งเหมือนตายไปแล้วนะนิ่งเหมือนเป็นศพอย่างนี้ไหม <laughs> ประมาณนั้นนะคะเขาเหมือนอย่างเงี้ยมันแล้วแต่อารมณ์อ่ะเป็นคนที่แบบ เหมือนคุณอะนิสัยคล้ายๆคุณอะเป็นคนที่ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะเป็นคนชอบเอาชนะด้วยนะคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่อะไรเป็นคนที่อายุแตกต่างจากคุณไม่น้อยกว่าก็มากกว่านะ 6-7 ปีขึ้นไปหรืออาจจะเป็น10 ปีเลยทีเดียวนะคะแต่เขาเป็นคนรักเด็กนะคนเนี้ยเนาะเขามีลูกได้นะ ลูกหลานเนี่ยเขาก็อยู่ของเขาได้เนาะอยู่ได้นะคะ เป็นคนยังไงอ่ะเป็นคนที่แบบสองอารมณ์หรอคนเนี้ยอารมณ์มันก็ลงๆอ่ะช่วงนี้อารมณ์แปรปรวนง่ายเหลือเกินนะคะ แต่มีหน้ามีตาในสังคมนะ connection เขาเยอะนะคะรู้จักคนเยอะแหละใครๆก็รู้จักเขา อาจจะเป็นคนที่มีเกียรติยศมีชื่อเสียงก็ได้นะบางคนนะเพราะว่า judgment มากับหนึ่งดาบเนี่ยก็ไม่แน่นะ น่าจะลักษณะประมาณนั้นแหละหรือไม่อย่างนั้นก็เขารู้จักคนเยอะนั่นแหละใครๆก็รู้จักเขา มาดูกันนะคะ ตอนนี้คุณคือคนนอกใจหรือในใจเขาตอนนี้อยู่ในใจหรืออยู่นอกใจเนี่ย มาดูกันนะคะ10 เหรียญ Temperance 7 เหรียญ The Sun อัศวินถือดาบ อยู่ไหนดีล่ะกองเนี้ยคิดว่าไงอ่ะ ให้เดาไม่ได้เนาะ <laughs> ถ้าฉันเดาได้ฉันจะมาดูเธอทำไมเนาะอยู่ในใจค่ะกองนี้ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะอยู่ในใจนะคะ เขาเจอคุณนี่นะ เป็นเหมือนรักแรกพบเลยเจอปุ๊บรักปั๊บเจอปุ๊บถูกใจปั๊บเป็นคนในฝันเป็นคนในสเปคของเขาเลยนะคะเป็นคนที่แบบตามหามานานนะคะทำไมเพิ่งเจอ แบบนี้เลยนะพร้อมที่จะเป็นครอบครัวได้เลยเขามั่นใจด้วยนะว่าเขาชอบคุณมากๆเลยเขารักคุณมากๆเลยมันเป็นความรักนะคะมันไม่ได้เป็นแค่ความชอบนะพร้อมที่จะจริงจังนะคะพร้อมที่จะ มั่นคงนะคะแต่ขอไปปรับอารมณ์ตัวเองก่อนขอไปปรับตัวก่อนนะคะขอไปตั้งหลักก่อนเดี๋ยวกลับมาครั้งนี้นะคะเดี๋ยวเขากลับมาเนาะ กลับมาครั้งนี้มันจะยิ่งใหญ่ไฟกระพริบกว่าเดิมมันจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นะคะอะไรที่มันเป็นไปไม่ได้มันจะเป็นไปได้5ใบเนี่ยมีเสียแค่ใบเดียวแต่มันมากับไพ่ดีหมดนะคะ แสดงว่าเขาแค่ไม่รีบนะกลางๆไม่ได้รีบอะไรมากนะขอไปปรับอารมณ์ขอไปเปลี่ยนแปลงตัวเองก่อนนะคะขอไปแบบปรับตัวเองก่อนเขาปรับคุณไม่ได้หรอกเขาดูแล้วเพราะว่าคุณเป็นคนที่แบบคือคุณดีอยู่แล้วอะเขามองว่า คุณโอเคอยู่แล้วไม่งั้นเขาจะชอบคุณหรอไม่งั้นเขาจะคิดว่าคุณเป็นคนในฝันของเขาหรอ เป็นคนที่เขาตามหามานานนะคะแต่ว่าเพิ่งจะเจอ แต่เขาก็ไม่รู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่แค่นั้นเอง เขาแค่ไม่มั่นใจว่าคุณคิดอะไรอยู่คุณชอบเขาจริงหรือเปล่าคุณจะชอบเขาไหมอย่างนี้ซะมากกว่านะคะตอนนี้คุณไปนั่งอยู่ในใจเขานะคะ นั่งอยู่ในใจในส่วนลึกของจิตใจนะคะเขาเรียกว่า หยั่งรากแก้วลงไปแล้ว ถอนออกไม่ได้แล้วนะเนี่ย เพราะว่าเขารักคุณไปแล้วนะคะ ก็จะมีความพยายามอยู่หรอกนะไม่ยกธงขาวง่ายๆหรอกสู้นะคะกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะกับความรักครั้งนี้เขาพร้อมที่จะสู้นะแต่ขอไปตั้งหลักก่อนขอไปเปลี่ยนแปลงตัวเองแค่นั้นเองนะคะ คุณรอเขาหน่อยละกันถ้าหากว่ามีประเด็นอะไรกันก็แล้วแต่มันอาจจะนิ่งไปสักพักนึงบางคนที่มีประเด็นนะมันก็เป็นไปได้เนาะเพราะบางทีก็อาจจะแบบมีอะไรหลายๆอย่างที่ มันยังเข้ากันไม่ได้แต่เดี๋ยวเขาจะไปปรับตัวเองเขาจะไปปรับตัวเขาเองเขาไม่ได้ปรับคุณนะคุณไม่ต้องทำอะไรคุณก็จะอยู่ของคุณแบบนี้เพราะมันเป็นรักแท้กองเนี้ยนะคะมันเป็นรักแท้เดี๋ยวเขากลับมานะคะอาจจะนิ่งไปสัก 2-3 เดือนน่ะกองเนี้ยถ้าเป็นบางคนนะคะที่มีประเด็นกันไปนะคะ2-3 เดือนเดี๋ยวก็กลับมานะคะกลับมาครั้งนี้ดีกว่าเดิมเนาะรอเขาหน่อยนะคะอยู่ในใจค่ะอยู่ในใจแล้วเขาก็รักคุณไปแล้วด้วย พร้อมที่จะมั่นคงพร้อมที่จะเป็นคำว่าครอบครัวเลยทีเดียวเนาะกองนี้นะคะก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะกองที่3นะคะกับหัวข้อตอนนี้ คุณคือคนนอกใจหรือในใจเขานะคะมาลุ้นกันเนาะ ดีก็รับไว้ไม่ดีก็คิดซะว่าเล่นเกมนะคะแค่ตอนนี้อาจจะ5 วัน 7 วัน 10 วัน หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะมาดูกันนะคะ7ถ้วย3เหรียญ แล้วก็คิงถือเหรียญนะพลังงานของคุณนะคะมีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนธาตุดินพฤษภกันมังกร คุณเกิดวันที่7วันที่3ได้นะคะ คุณเป็นคนมีเสน่ห์นะคะเป็นคนที่แบบบริหารเสน่ห์เก่งด้วย เป็นคนที่ไม่พูดมากเจ็บคอประมาณนั้นแหละนะคะเมื่อก่อนนะอาจจะเป็นคนพูดเยอะกว่านี้นะแต่พอคุณอายุเยอะขึ้นทำไมคุณเปลี่ยนไปเลยอะ เปลี่ยนไปเป็นแบบ เป็นคนที่แบบไม่ค่อยพูดนะคะนิ่งบางทีก็ปากหนักไปเลยทีเดียวก็ได้นะลักษณะมันจะประมาณนั้นนะคะวาจาเป็นทรัพย์พูดอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะเป็นคนรู้จักกินรู้จักเก็บรู้จักใช้อนาคตคุณจะมีเงินเก็บนะคะจะมีความสุขนะอยู่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นวัยเกษียณที่แบบมีเงินมีทองนะอยู่ยังมีความสุขไม่เดือดร้อนลูกหลาน ประมาณนั้นนะคะ นิสัยเปย์นะนิสัยแบบสายเปย์ ไม่ขี้เหนียวนะคะ ไม่ถึงกับตระหนี่เนาะรู้จักกินรู้จักเก็บรู้จักใช้แต่คุณก็ไม่ใช่คนขี้เหนียวแบบนี้ดีกว่านะคะแต่ก็จะไม่ได้จับจ่ายใช้สอยอะไรที่มันไร้สาระมากจนเกินไป ไม่จำเป็นจะต้องเป็นของแพงนะคะแต่ก็ขอเป็นของมีคุณภาพที่มันใช้แล้วมันไม่หงุดหงิดมันใช้ได้นานๆมันใช้ง่ายมันใช้นานนะ ไม่ใช่แบบต้องมาแบบใช้ไปซ่อมไปอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ชอบหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันดูก้องแก๊งดูแบบ มันดูพังง่ายๆอ่ะ ไม่เอานะคะเอาที่มันมีคุณภาพไม่จำเป็นจะต้องเป็นของแบรนด์เนมก็ได้ประมาณนั้นแหละนะคะเป็นคนดูแบบมีภาวะความเป็นผู้นำสูงนะคะเป็นคนที่ใหญ่แค่ไหนก็ไม่กลัวถ้าคุณไม่ผิดรักแรงเกลียดแรง กองนี้ประมาณนั้นนะชีวิตก็ดีอยู่แต่ก็ระวังผู้ใหญ่ที่บ้านจะเจ็บป่วยไม่สบายหรืออาจจะเป็นตัวคุณก็ได้นะหรืออาจจะมีเกณฑ์ได้ไปงานขาวดำนะคะ หรือว่าไปเยี่ยมผู้ป่วยอะไรประมาณนี้นะคะ มาดูกันว่าตอนนี้นะคุณคือคนนอกใจหรือในใจเขาแล้วเขาคนนั้นเป็นใครเรามาดูก่อนนะคะ5ใบนะคะแล้วเฟ้น7ดาบ The Date Justice แล้วก็ King ถือ ถ้วย คนนี้นะคะ เป็นคนที่อารมณ์แปรปรวนง่ายดูเหมือนมีความน่าเชื่อถือนะบางทีก็แบบตัดสินใจอะไรไม่ได้ก็มีนะคือนิสัยของเขาอะ กับคนนอกบ้านเนี่ยดูดีมากๆเลยแต่กับคนในบ้านน่ะไม่เอาไหนเลยอะเราบอกไม่ถูกอะมันลักษณะแบบคนอื่นช่วยเหลือได้หมดเลยนะแก้ปัญหาให้เขาได้หมดเลยแต่ปัญหาส่วนตัวของตัวเองอะแก้ไม่ได้เลยอะ ลังเลตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้นะคะเขาจะเป็นคนแบบนี้ เป็นคนที่ดูมีความน่าเชื่อถือนะคะมีคนมาขอคำปรึกษาเขาเยอะแน่ๆเลยน่าจะมีคนแบบ มาคุยกับเขานะมาขอให้เขาช่วยโน่นช่วยนั่นช่วยนี่เยอะแยะเลยนะคะเป็นคนที่ มีลับลมคมในนะคะไม่ค่อยได้เปิดเผยอะไร100%นะเขามีความลับอยู่นะคนนี้ก็ไม่รู้เก็บซ่อนอะไรไว้นะคะแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาแต่ใจตัวเองเอาตัวเองเป็นใหญ่นะจู้จี้จุกจิกขี้บ่นเรื่องมากนะคะ <laughs> ประมาณนั้นแหละนะคะ การตัดสินใจครั้งนี้จะผิดจะพลาดไม่ได้เลยทีเดียวเขามีทางสองทางให้เลือกนะคะคนนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะเรื่องงานไม่น่ามีปัญหาหรอกแค่เรื่องส่วนตัวของเขาอาจจะเรื่องในบ้านเรื่องในครอบครัวที่เขาแบบ ตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้นิสัยเขาเป็นแบบนั้นนะคะ ค่อนข้างมีระเบียบมีวินัยนะคนคนนี้เอาอะไรของเขาไปวางไว้ผิดที่ไม่ได้เลยนะถ้าหาไม่เจอบ้านแตกเลยทีเดียวนะคะมีเล่ห์มีเหลี่ยมได้ด้วยไม่งั้นเขาจะเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นได้หรอกถ้าเขาไม่ฉลาดถ้าเขาไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยม <laughs> มีลูกล่อลูกชนเนาะประมาณนั้นแหละนะคะมาดูกัน ว่าตอนนี้คุณคือคนนอกใจหรือในใจเขา มาดูใบแรกนะคะ2ดาบ3ดาบ เยี่ยมเพอ9เหรียญ โอ้ มันหงายมาแล้วอะเนาะ คิงถือดาบนะคะ คุณเป็นคน จะพูดยังไงดีนะเป็นคนนอกใจหรือเป็นคนในใจเขากองนี้นะคะถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณคุณออกไปได้เลยเนาะ จะพูดยังไงดีล่ะ คือเขาค่อนข้างที่จะเอาตัวเองเป็นใหญ่คนคนนี้ แล้วเขามองดูแล้วอ่ะคุณไม่ยอมเขา ยังไงยังไงคือคุณก็ไม่ยอมเขาเขาก็ไม่ยอมคุณ คุณนึกสภาพออกไหม ต่างฝ่ายต่างจะแย่งกันไปช้างเท้าหน้า ถ้าพูดง่ายๆอ่ะลักษณะอย่างนั้นต่างฝ่ายต่างแย่งกันจะเป็นผู้นำ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมกันเขามองแบบเนี้ย ยากอ่ะ ตอนนี้เขาก็เลยแบบ อ่ะขอโทษจริงๆกองนี้นะคะเป็นคนนอกใจนะชัดมากเลยนะคะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะ เขามองนะคุณกับเขาอ่ะ มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ มันไม่ได้มาทดแทนกันมันไม่ได้มาเติมเต็มแต่มันมาต่อต้านกัน มันมารบกันน่ะลักษณะประมาณนั้นน่ะ เขามองแบบนั้นนะคะโอ้ตายแล้วนะคะ ก็ทำอะไรก็ไม่เปิดเผยมีเล่ห์มีเหลี่ยมนะคะเดินก้าวหนึ่งถอยก้าวหนึ่ง แล้วก็เอาตัวเองเป็นใหญ่ ง้อใครก็ไม่ค่อยจะเป็นด้วยคนคนนี้ไม่ค่อยจะงอนะโดยเฉพาะคนที่แบบเป็นความสัมพันธ์แบบเชิงชู้สาวอ่ะ คนอื่นก็ต้องยอมเขาอ่ะส่วนตัวคุณเองคุณก็ยิ่งใหญ่ไฟกระพริบนะคุณก็ไม่ยอมเหมือนกัน แรงกับแรงมาเจอกันกองเนี้ยต่างฝ่ายต่างไม่ยอม คุณสังเกตได้เลยดีไม่ดีเนี่ยเวลาเจอกันน่ะ ต่อปากต่อคำกันเก่ง ชิงไหวชิงพริบกันเก่ง คือเหมือนไม่ได้มารักกันนะเราบอกไปแล้วนะกองนี้เหมือนมารบกัน กองนี้เนาะ ถ้าไม่ใช่พลังงานของคุณคุณออกไปได้เลย คุณลองสังเกตดูสิมันไปไม่ถึงไหนอะมันคลุมคลุมเครือในความสัมพันธ์น่ะ แล้วเขาเองก็เอาแต่ใจสุดๆคุณก็เอาแต่ใจสุดๆเหมือนกันคือเอาตัวเองเป็นใหญ่อะทั้งคู่เลย ลักษณะของแบบคนที่แบบมีภาวะความเป็นผู้นำสูงมาเจอกัน คนไม่ยอมใครมาเจอกันมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะก็อยู่ที่คุณว่าคุณจะตัดสินใจยังไงนะคะกองนี้ก็จะประมาณนี้ขอบคุณค่ะขอให้คุณโชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ